ก็ไปดูครับว่าการเมืองท้องถิ่นพิษณุโลกและที่ปทุมธานี จะขยับยังไงและนี่คือหนึ่งในหัวใจการเมืองนะครับคุณแคนสาริกาอยู่กับเราแล้วครับพี่แคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับวิสุทธิ์ครับ
พี่แคนได้ยินเสียงผมไหมครับ
ครับครับ
ได้ยินนะ
ครับครับได้ยินครับวิสุทธิ์ครับ
โอเคครับพี่แคนพาไปดูพิษณุโลกตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ครับก็เดี๋ยวขอคุยต่ออีกสัปดาห์นะเพราะว่า
ครับ
วันอาทิตย์นี้จะเป็นการเลือกตั้งละวิสุทธิ์
วันอาทิตย์นี้แล้วใช่ใช่ใช่
ครับ 15นี่ครับ
ครับ
ก็ ถึงวันนี้สถานการณ์ก็ถือว่า คือถ้าในมุมมองของชาวบ้านก็ สูสีอะพิสุทธิ์สถานการณ์ตอนนี้นะ
สูสีเหรอครับอืม
เพราะว่า <coughs> สุดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย เสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยพิสุทธิ์
ครับ
ทั้งเพื่อไทยเอง ทั้งพรรคประชาชนเองเนี่ยก็ขนแกนนำไปหาเสียงกันเต็ม
ผมไปกันหมดอะ
โดยเฉพาะเพื่อไทยเนี่ยโอ้โห ทุ่มทุนมากที่สุดนะครับ
ใครไปบ้างฮะ
ก็เปิดเวทีหาเสียงสองจุดนะครับปราศรัยใหญ่ครับที่
ครับ
สองจุดวันเสาร์ แล้ววันศุกร์และวันเสาร์นะครับ
ครับ
เอาก็ ไม่ธรรมดา
ครับ
เวทีปราศรัยก็ระดับ เลือกตั้งระดับชาติเลยแหละอันนี้ก็คือเลือกตั้งระดับชาตินะครับแต่ว่า คือเพียงเขตเดียวแต่ว่า
ครับ
ตอนแรกผมคิดว่า ทางเพื่อไทยเองไม่น่าจะ เอาจริงเอาจังมากมายแล้วนะเพราะว่า
อ๋อไม่คิดว่าขนาดนั้น
ใช่แต่ครั้งนี้ โอ้เห็นความทุ่มเทมากเลยฮะ ทุ่มเทมาก ก็แสดงว่า <coughs> ก็เริ่ม <coughs> มีความมั่นใจว่ามีโอกาส
ครับ
ชนะ พรรคประชาชนหรือพรรคก้าวไกลเดิมนะ
ครับ
เพราะว่าต้องยอมรับว่าทางก้าวไกลนี่ก็เป็นแชมป์เก่าครับก็แชมป์มาแต่ปี62ละตั้งแต่อนาคตใหม่ ก็แล้วก็มาครั้งนี้ ส่วนทางก้าวไกลก็ ทางพรรคประชาชนเองคุณ
พรรคประชาชนอ่ะ
คุณเท้งคุณทิมนะครับ ก็ลงพื้นที่
เห็นคุณ
สส
หมออ๋องก็ลงนะช่วยไปลงไปหาเสียงนะ
หมอลงประจำอยู่แล้วนะครับหมออ๋องก็
คุณต๋อมถอนชัยธวัฒน์ก็ไปเป็นผู้ช่วยหาเสียงอยู่
ไปครับ ใช่ครับใช่ไปก็ต้องรอดูเดี๋ยวผมว่า เวทีปราศรัยใหญ่ของพรรคประชาชนน่าจะมีวันศุกร์นี้นะครับตามวันศุกร์นี้ก็น่าจะมีเวทีปราศรัยใหญ่
ครับ
คือก็ งานนี้อย่างที่บอกว่า คือ เป็นพรรค ฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลนะแข่งกันพอดีแล้ว
ครับ ไม่ม
ฉะนั้นเนี่ยี
แย่งคะแนนกันเอง
ใช่ก็เลยอย่างก็เป็นเหมือนศึกสีนะพี่สุดนะ
ครับ
เพราะว่าหนึ่งคุณอุ๊งเพิ่งจะเป็นนายกนะ ถ้าชนะพี่สุดนะถ้าชนะ ถ้าเพื่อไทยชนะก็เหมือนเสริมบารมีอะเสริมนี่ไหมนะ
อ่า
ทางฝ่ายเพื่อไทยจะโฆษณาได้ว่าเห็นไหมอะไรประมาณนี้
เห็นไหมเห็นไหมเออ
<laughs> นี่ก็ แต่ถ้าแพ้ก็ ถ้าแพ้เพื่อไทยแพ้นะผมว่าเสมอตัว
อ๋อเหรอฮะเสมอตัวไงครับพี่แคนอ๋อยังไงก็ไม่ใช่เก้าอี้เพื่อไทยอยู่แล้วที่ผ่านมาอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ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 
สมมติถ้าชนะโอ้โหนี่ไงแชมป์เก่าเนี่ยเราโค่นได้
แล้ว ใช่ใช่ใช่
<laughs> เออแต่ถ้าเกิดแพ้ก็ไม่เป็นไร ก็โอเค
ผมบอกวิสุทธ์แล้วไง
ครับ
ผมเคยบอกคุณวิสุทธ์ว่า ตั้งแต่ปี2514วิสุทธ์นะ
ครับ
23 ปีอ่ะ
ครับ
ที่เขตหนึ่งเขตหนึ่งเขตเมืองพิษณุโลกเนี่ย ตั้งแต่เป็นไทยรักไทย
ครับ
พลังประชาชนเพื่อไทย ไม่เคยได้เก้าอี้ที่นี่ ที่เขตเนี้ย
ไม่เคยได้เลยใช่ไหม
ไม่เคยได้เลยครับไม่เคยได้เลยไม่เคยได้เลย
อืม
แม้อย่ายุคปี48นะปี48ที่ว่าคุณทักษิณ มาแรงมาก อะไรเงี้ย
ครับ
ได้สสพิษณุโลกก็หลายคนนะ
ครับ
แต่เขตหนึ่งไม่ได้
เขตหนึ่งไม่เคยได้เลยใช่ไหม
ไม่เคยได้เลยก็เป็นของพรรค ก็เป็นของ ประชาธิปัตย์มา4 สมัย
เป็นของประชาธิปัตย์สี่สมัยอืม
นะครับ แล้วก็เป็นของอนาคตใหม่กับก้าวไกล ก็พูดง่ายๆเป็นของสีส้มอีก2 สมัย
ครับ
ฉะนั้นเนี่ย <laughs> ตรงนี้นะก็สำคัญนะถ้าเกิดคุณบู้เจตกันทานะผู้สมัครของเพื่อไทยชนะนี่ก็โอ้ก็จนประวัติศาสตร์ของเพื่อไทยนะไม่ใช่ได้
ครับ อืม
เป็นคน
เอ๊ะกี่ปีน่าจะพี่แกบอกกี่ปีที่ไม่เคยชนะเลย
23 ปีครับพี่สุด
23 ปีถอยหลังไม่เคยชนะเลย
ไม่เคยชนะเลย
อืม
แล้วเขาเรามีเจ็ดก็
เอ๊ะพี่แขนะผมเห็น หมออ๋องโพสต์ทำนองว่าเหมือนกับจะไม่ชนะบ่ะอาทิตย์ที่แล้วทำไมถึงโพสต์ไม่รู้นะ
ครับก็เป็นที่ผมคุยเมื่อสัปดาห์แล้วก็คือ ก็ไม่มีเลือกตั้งล่วงหน้านั่นแหละที่สุด
อืม
คือหนึ่งไม่มีเลือกตั้งล่วงหน้า แล้วคนมาใช้สิทธิ์น้อย
ครับ
คือตัวแปร นะครับ ก็เป็นตัวแปรที่ทางเพื่อไทยคือก็สองด้านนะคือทางฝั่งตัวแปรที่ผมบอกตัวแปรว่าไม่มีเลือกตั้งล่วงหน้ากับ
ครับ
คนใช้สิทธิ์น้อยเนี่ย
ครับ
อันตรงเนี้ยที่ทำให้ทาง พรรคประชาชนเองหวั่นไหวนะครับ
ครับ
แต่ขณะเดียวกันก็ทำให้ทางฝั่งเพื่อไทยมีความฮึกเหิมขึ้น
ครับ
มีทำให้ ครับกติกาเนี่ยกติกาเอื้อต่อเพื่อไทย
อ่า อ่า
ทำให้เกมสูสีขึ้น
ครับ
สูสีขึ้นอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับวิสุทธ์แล้ว
ครับ
เดี๋ยวเราเก็บอีกหนึ่ง ที่เขตหนึ่งอำเภอเมืองพิษณุโลกเนี่ย
ครับ
มี9 ตำบล นะครับ
มี9 ตำบล
มี9 ตำบล ตำบลที่ใหญ่หน่อยก็จะเป็นตัวเขตเทศบาลนครพิษณุโลกกับเทศบาลตำบลอรัญญิกนะครับ ตำบลจันทร์3ตำบลนี้ใหญ่หน่อย ถ้าไปดูคะแนน3ตำบลนี้นะครับวิสุทธิ์
ครับ
เมื่อเลือกตั้งในอบจ.ที่ผ่านมาของพิษณุโลกนะ ที่แข่งกันโดยคุณ หนูนาที่เป็นคนของหมออ่ะทาง
ครับ
กับคุณมนชัยที่เป็นแชมป์เก่า
ครับ
บอกว่าตำบลเหล่านี้ คุณหนูนาชนะมองชนะคุณมนชัยหมด
ครับ
แต่ชนะแบบสูสีนะ
ครับ
ตรงนี้ก็ทำให้ ทางพรรคเป็นก็มั่นใจนะว่าฐานเก่ายังมีอยู่นะครับ
ยังอยู่ยังอยู่อืม
แต่ว่าทำเพื่ออะไรก็บอกว่า คะแนนไม่ห่าง คะแนนอะไรประมาณนี้ก็ฉะนั้นปัจจัยชี้ขาดตรงเนี้ยผม
อืม
บอกเลยว่า ถ้ามีคนมาใช้สิทธิ์ 70%
ครับ
70% แล้วไม่สุด พรรคประชาชนชนะ
อ๋อถ้าใช้มาใช้สิทธิ์เยอะประชาชนชนะ
ครับชนะ
70%
ถ้าเกิดมาใช้สิทธิ์มา50%เนี่ยโอ้โหสูสีมาก
แต่50สูสี
ออก
เอ๊ะคราวก่อนพี่แคนพอมีตัวเลขไหมว่าคนมาใช้สิทธิ์สักเท่าไหร่ครับ
ที่ตรงหน้า ก็เกือบ80%พิสุทธิ์เกือบ
โอ้คราวที่แล้ว180อ๋อ
แต่คราวแล้วมันมีก็รวมถึงเลือกตั้งล่วงหน้าด้วยนะพิสุทธิ์
ครับ
เลือกตั้งล่วงหน้าด้วยเลือกตั้งนอกเขตอะพิสุทธิ์มันรวมด้วยแต่คราวนี้ไม่มีไง
แต่ว่าหลักคิดก็คือว่าถ้ามีคนมาใช้มาลงคะแนนเสียงมากเท่าไหร่โอกาสพรรคประชาชนมีมากขึ้นเท่านั้น
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
แต่ขณะที่ถ้าคนใช้สิทธิ์ไม่เยอะเนี่ยโอกาสของเพื่อไทยก็มีสูงมากเหมือนกัน
ครับ
ผมว่าชนะแพ้ชนะก็ไม่เยอะที่สุดคู่เนี้ย
ไม่เยอะนะ
คะแนน ไม่เยอะไม่เยอะนะไม่เยอะแน่นอนครับ
ครับ
ครับ ครับเดี๋ยวเราไปปทุมดีกว่าที่สุด
โอ้ปทุมนี่ลุ้นใจระทึกเลยตกลงพี่แจ๊ดมีโอกาสลงมาสมัครอีกรอบด้วยใช่ไหม
ใช่ครับคือใบเหลืองนี่ใช้ผู้สมัครเดิมหมดที่สุด
ครับ
ก็มี4คนก็คนเดิมหมด นะครับ
ครับ
ก็ การหาเสียงพูดตรงๆนะ ไม่คึกคัก
ครับ
เพราะว่าด้านหนึ่งผมว่า ก็คงทั้งคู่เนี่ยคงใช้กลยุทธ์เดิมอ่ะเพราะว่าก็ เครือข่ายเดิมว่ากันไปนะผมว่านะแต่ว่า
ครับ
บรรยากาศผมว่าไม่คึกคักเท่าไหร่ เรา มีแนวโน้มคนจะมาใช้สิทธิ์น้อย
เหรอฮะ
เพราะว่า พอไม่มีคน คือรถแห่ก็ไม่ค่อยมีที่สุดนะ
ครับ
การใช้แม้แต่ทางโซเชียลเองก็น้อย
ครับ
ผมว่าก็อาจจะทำให้การ ความอยากมาใช้สิทธิ์ของผู้คนอาจจะลดน้อยลงไป แล้วบางส่วนอาจจะมองว่าเคยเลือกไปแล้วเนี่ยเอ้ยทำไมมันต้องเลือกใหม่อะไรบางทีจะมีเหมือนกันมีนะจะมีนะครับ ฉะนั้นเนี่ย
แต่ว่าโอกาสการขับเคี่ยวต่อสู้กันอย่างหนักหน่วงรุนแรงเหมือนเที่ยวที่ผ่านมาจะเหมือนเดิมไหมคุณทักษิณยังมาเทไปที่ป่าชาน
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีเหรอ
ครับไม่มี
ทำไมฮะ
คือผมว่า ทรัพยากรไม่ใช่ครั้งแรกไปเยอะพี่สุด
อ๋อจ่ายไปเยอะทุ่มไปเยอะ
ทรัพยากรเยอะเพราะว่าเที่ยวนี้คือสมมติถ้าเครือข่าย ก็คงใช้เครือข่าย ไปตอกย้ำ นะครับ อาจจะมีบ้างนะครับผมว่าใกล้ๆอ่ะ อาจจะมีทีมของส่วนกลางเพื่อไทยลงไปบ้างผมว่านะ แต่ไม่ถึงขั้นคุณทักษิณจะลง ไม่ใช่
นั่นแปลว่าเดี๋ยวนะแปลว่าศึกครั้งนี้ไม่ใช่ศึกของแบบ
คง
เพื่อไทยกับบิ๊กแจ๊สโดยตรงแล้วใช่ไหมฮะ
ก็เป็นนะเป็นเพื่อไทยกับบิ๊กแจ๊สแล้วล่ะ
ยังเป็นอยู่แต่ว่าไม่หนักไม่หนักไม่ถล่มมันหนัก
มาใช่ครับใช่ครับเพราะว่า ผมว่ามันมีจุดปัจจัยอะไรอย่างหนึ่งฝั่งทางเพื่อไทยเองเนี่ย ก็เริ่มประจักษ์ว่าถ้าคุณชาญชนะเนี่ย ชนะใช่ไหมแต่คดี
ครับ
เนี่ยปปช.ก็ยิ่งอยู่แหละพี่สุด
ใช่ผมก็สงสัยว่าคุณชาญแกก็สมมติชนะแล้วแกจะได้ทำงานหรือเปล่าว่า
นั่นน่ะคือปัญหา นะครับ แต่ขณะเดียวกันบิ๊กแจ๊สเองเนี่ย ก็ใช้ ก็เดินอยู่บ้างนะครับแต่ว่าถ้าเทียบกับเมื่อครั้งที่ผ่านมา ก็คงไม่เท่าไหร่แต่ว่า แต่ก็มีคนกลยุทธ์ของการใช้ โจมตีจุดอ่อนของชาเรื่องเกี่ยวกับคดีเก่าๆนะ ก็เห็นในโซเชียลเยอะขึ้น
อืม
ครั้งนี้นะ มีคนที่แบบไปมือนิรนามทั้งหลายเนี่ย
ครับ
ก็จะเอามาเรื่องนู้นเรื่องนี้เกี่ยวกับคุณชาญนะมากขึ้น
อืมอืม
ก็ถ้ามองอย่างเรานะ ก็ต้องมองว่า
ครับ
คุณแจ๊สเนี่ยคำนวณวิเนี่ยเป็นต่อละวิสุทธ์นะ
เออถ้ามองมาผ่านก็น่าจะเป็นต่อนะ
เพราะ คุณชาญมีบาดแผล
ครับแล้วก็ฟังจากพี่แขกคือพ่รรคเพื่อไทยก็ไม่ได้ทุ่มแบบเต็มร้อยใช่ไหมเต็มอัตราศึกใช่ไหม
แต ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ผมว่า มันอาทิตย์หน้านะครับผมว่าหลังเลือกตั้งสสพิษณุโลกแล้วเนี่ย ผมว่าอยู่ที่ตรงพิษณุโลกเนี่ยนะเกี่ยวข้องนะผมว่านะถ้าเกิดเพื่อไทยชนะพิสุทธิ์
ครับ
สัปดาห์สุดท้ายของ ของเลือกตั้งอบจ.ปทุมเนี่ย
ครับ
ซึ่งเลือก22 กันยายนใช่ไหมพี่สุด
ครับ
ก็เราก็อาจจะเห็นทัพใหญ่เพื่อไทยลงก็ได้นะ
อืม
ถ้าชนะที่พิษณุโลกนะ
ที่พิษณุโลก
ใช่ใช่ ก็อาจจะทัพใหญ่ลงก็ได้ นะครับแต่ณวันนี้ถ้าดูจากวันนี้เงียบเหงา เงียบเหงามาก คุณชาญก็มากลยุทธ์แบบลูกอ้อนนะครับพี่สุด
แต่ว่าการแพ็กทีมของคุณชาญกับบรรดาบ้านใหญ่
ว่า
ในพื้นที่ก็ยังน่าจะเหมือนเดิมไหมไม่ถึงกับ
ยังเหมือนเดิมอยู่เหมือนเดิมอยู่ครับเหมือนเดิมอยู่
ไม่มีการย้ายปีกย้ายขั้วย้ายอะไรเงี้ย
ไม่มีอะไรไม่มีผมดูแล้ว ทางฝั่งคุณชาญเนี่ย ก็น่าจะเป็นใช้ฐานเดิมนะครับเพราะว่า ฟังจากดูจากการหาเสียงของคุณคำลือเมื่อวันนี้นะ
ครับ
ออกมาแนวว่าผมสู้คนเดียวผมไม่มีใครช่วยผม อะไรประมาณนี้ก็แสดงคุณรู้ว่าเครือข่ายบ้านใหญ่เนี่ย ก็ยังอยู่ทางฝั่งคุณชาญนั่นแหละ
ครับ
แล้วทางฝั่งคุณชาญนี่ก็ ผมยังบอกผมว่าคงคราวนี้คงใช้เครือข่ายเดิมแหละพิสุทธิ์นะที่เขามีอยู่ว่าไปแต่ตัวในแง่ของคุณชาญเองก็ไม่ค่อยพูดเรื่องนโยบายอ่ะ
ครับ
พูดประเด็นว่า
แน่นอนนะ
คงพูดเป็นเรื่อง ผมถูกกลั่นแกล้งผมถูกรังแก
ถูกรังแก ถูกกลั่นแกล้งถูกรังแก
ผมได้มาคนปทุม200,000 กว่าคนเลือกผมแต่ผมแพ้7 คนอะไรประมาณนี้ก็ มาประมาณนี้
อืมอืม
แต่ 2-3 วันเนี้ยเห็นสองคนเนี้ยหาเสียงแบบเดียวกันคือ น้ำท่วมปทุม
อ๋อน้ำท่วม
เริ่มมาพูดเรื่องประเด็นน้ำท่วมปทุมละครับ
แล้วก็แตกต่างกันไปสองคนแล้วพูดเรื่องน้ำท่วมเนี่ย
เพราะว่า ก็ไม่ต่างกันก็ทุกคนก็บอกว่าผม เลือกผมจะแก้ปัญหาน้ำท่วมทั้งคู่นะ
อ๋อเรื่องผมแก้ปัญหาน้ำท่วม
อะไรประมาณนี้ คือในฝ่ายคุณแจ๊คก็บอกว่าเนี่ย เอาปทุมต้องมีผู้นำต้องมีนายกอบจ.น้ำจะมาแล้ว
อืม
ผู้นำต้องไม่มีไม่ได้อย่างเงี้ยประมาณนั้น
ครับ
คุณชาญเนี่ยลงทุนลุยน้ำเลย ลุยน้ำ บอกว่าเนี่ยสมัยก่อนปี54พอดีสมัย54เนี่ยคุณชาญเป็นนายกเนี่ยที่สุด
ครับ
ก็ดูแลช่วยเหลือคนปทุมไปปอนนี่ก็ต่างฝ่ายต่างแบบนี้แต่ว่า ในแง่ของรถแห่แง่ของอะไรน้อยนะครับน้อย มากกว่าแล้วก็ใช้ คุณแจ๊ดก็ใช้เครือข่าย ช่องทางโซเชียล นะครับแต่ทางคุณชาญก็ใช้เครือข่ายเดิม
ครับ
เครือข่ายบ้านใหญ่
บรรยาย
ครับ
เจาะเจาะเจาะถึงกลุ่ม
ใช่ใช่ครับแล้วก็ วันที่22ซึ่งวันเดียวกับทางปทุมพิสุทธิ์
ครับ
ก็มีเลือกตั้งนายกอบจ.ที่ชุมพรนะ
ครับ
ชุมพรด้วยแต่ว่าไม่ค่อยเป็นข่าว เพราะว่า มีลงแข่งคนเดียว
ไม่มีคู่แข่งไม่มีคู่แข่งเหรอ
ไม่มี ใช่ครับใช่ครับที่ยน <laughs> เป็นอะไรที่สนุกมากที่ชุมพร แพ้
สนุกยังไงฮะพี่แคน
ไม่มีคู่แข่ง
ก็ลาออกก่อนหรือเปล่าอันนี้ลาออกเหมือนกันใช่ไหม
เล่าก่อน
แล้วคนที่ลาออกก็ไปสมัครต่อ
เล่าก่อน ใช่ครับใช่ครับในคนเดิม
กลุ่มใครอ่ะพี่แคน
กลุ่มคุณลูกหมีชุมพล
อะไรถามว่าใช่ลูกหมีป่ะคุณลูกหมีชุมพล
ลูกหมีคุณชุมพลจุลไสย
ครับ
คนที่ชุมพรนี่พูดเยอะถึงว่า ไม่มีคู่แข่ง
อืม
จนมีวลีที่เขาในโซเชียล ที่ชุมพรเขาคู่อะไรพิสุทธิ์นะ ชุมพรเมืองชุมพล
<laughs> ชุมพลเมืองชุมพลนะลูกหมี
ขนาด สมาชิกก้าวไกลอ่ะ
ยังไม่ส่งเลยอ่ะ
ที่ ไม่ส่งเลย
พอรู้ว่าส่งไปก็ไม่ได้
เขา ถึงบอกชุมพรเมืองชุมพล
เมืองชุมพล
อันนี้ก็สนุก วัน22เหมือนกัน22กัน
ครับ
ก็แต่ที่มี ประกาศชัดเจนแล้วไม่เราก่อนครบวาระแน่นอนแล้ว เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาพิสุทธิ์
ที่ไหนครับ
อุดร คุณวิเชียรขาวขำประกาศแล้ว
อุดร วันนี้อดีตสสนี่นะอืม
เป็นอบจมาสองสมัยละ
ครับ
ประกาศแล้วว่าผม จะอยู่จนครบวาระ19 ธันวา นะครับ
อืม
แล้วผมก็จะส่งไม้ต่อให้คุณสราวุธเพชรพนมพร ลงสมัคร
อืม
ในอบจแทนผมนะครับ
วันนี้ประกาศว่าถอนตัวแล้ว
ก็แถลงข่าวใหญ่โตเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ ก็คุณสราวุธเพชรพนมพรเนี่ย เป็นอดีตสสเพื่อไทยเขตหนึ่งอุดร นะครับ
อืม
ข่าวที่แล้วนี่แพ้พรรคก้าวไกล ครับ
ครับ
ก็เลยมาลงอบจแทนคุณวิเชียรนะครับคุณวิเชียรก็จะถอยไป อยู่หลังฉากครับ ที่น่าสนใจคือ ในการแถลงข่าวเนี่ยมี พลตำรวจเอกประชาพรหมนอก
อืมอ๋อเหรอลืมท่านไปละมา
มาด้วยครับมาด้วย
มาอยู่ฝั่งคุณวิเชียรขาวขำเหรอ
แต่เพราะว่าคุณสราวุธเพชรพนมพรเป็นลูกเขยท่านครับ
อ๋อลูกเขยท่าน
ครับลูกเขยคุณประชา ก็เลยว่า
เอ๊ะคุณประชาตอนนี้วางมือโดยจริงๆนี่ยังวางมือทางการเมืองแล้วยังเนี่ย
ก็ยังอยู่กับคุณวิเชียรนี่แหละครับวิสุทธิ์แต่เพียงแต่ไม่ออกหน้า
อ๋อแต่ทำการเมืองท้องถิ่นสิ
ใช่ครับท้องถิ่นก็ระดับชาติคงไม่ได้ครับคงเป็นท้องถิ่นอย่างเดียวแล้วล่ะครับ
คือไม่ได้สังกัดพรรคการเมืองไหนเหมือนที่ผ่านมาแล้วนะ
ใช่ครับใช่ครับ ที่คุณสราวุธเพชรพนมพรเนี่ย
ยังจำ
ในพื้นที่ก็เปิดตัวมานานแล้วล่ะแต่ว่าเพียงว่า
ครับ
เป็นทางการเนี่ย เหมือนเป็นการส่งไม้ต่อ
ครับ
เขาก็แถลงเหมือนว่าผมวิเชียรขาวขำผม
อืม
ไม่วาระออกครบก่อนครบวาระแต่ผมจะอยู่จนครบแล้วก็จะส่งต่อให้คุณสราวุธเพชรพนมพรอะไรประมาณนี้
ครับอันนี้แปลว่า19ธันวานี้ก็
แล้วก็มี
อบจทั่วประเทศใช่ไหมครับที่จะหมดวาระการทำงานใช่ไหมครับเราเลือกตั้งพร้อมกัน็
ใช่ครับ แล้วก เลือกตั้งทั้งประเทศเนี่ย2 กุมภา
อ๋อ2 กุมภาเหรออืม
พันธ์ปี68ครับ68ก็จะเหลือแต่เขาจะบอกผมว่าไม่มีใครลาออกก่อนก็เวลาแล้วล่ะที่สุดแต่นี่ไปนะ
อืม
คงเพราะว่ามันจะเข้าตุลาละ
ครับ
ก็ผมว่าก็จะเหลือเนี่ย
ครับ
จะเหลือ อีกสองอบจ
ก็คือชุมพรกับ
เดี๋ยว
เอ่อ ครับ
สี่จังหวัดวิสุทธิ์มีสี่จังหวัด
ครับ
มีชุมพรกับ ปทุม22 วิสุทธิ์กันยา
ครับ ครับ
แล้วก็6 ตุลา
อืม
มียโสธรกับอุทัยธานี
ครับ
อุทัยธานีก็สมัครคนเดียว
ครับ
คุณสิงห์คุณ มีชื่ออะไรผมที่มีปัญหาของภรรยาผมจำไม่ได้ละ คุณคงชาดาละปทุมอุทัยนะอย่างเงี้ย
นะฮะ
แล้วก็ที่ยโสธรก็เป็นของผู้ใด
ครับ
มีคู่แข่งแต่มีคู่แข่งก็เหมือนไม่มีคู่แข่ง ครับ ก็ครับเหมือนว่าก็คงเป็นเพื่อไทยอ่ะชื่อยโสธรก็เนี่ยก็เหลือแค่นี้วิสี่จังหวัดวิสุทธิ์ ปทุม ชุมพร อุทัยธานีแล้วก็ยโสธร
อุทัย ครับ
ยโสธรครับสี่จังหวัด ที่ยังเป็นเลือกตั้งท้องถิ่นก่อนครบวาระนะ
ครับ
คือคิดว่าจากนี้ไปคงไม่น่าจะมีใครลาออกอยู่ละก็ไปอีกทีวัดกันที่ ปีหน้าเลยที่สุดกุมภาปีหน้าเลย
ครับ นะ พรรคประชาชนก็คงจะน่าจะส่งน้อยลงแล้วนะใช่ไหม
ผมคือเขาคุยกันนั้นผมว่าเขาได้หน้าตอน20 จังหวัดอะวิสุทธิ์
ประมาณ20ใช่ไหม
20เพราะว่าถ้าดูจากเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าเขาคงประมาณนี้แล้วล่ะวิสุทธิ์ เพราะว่า
อืม
คงไม่ส่งเยอะไปกว่านี้ละครับ
อืม
เพราะว่ามัน การเมืองแบบ พอเป็นการเมืองท้องถิ่น อย่างที่บอกผมที่ผมคุยกับวิสุทธิ์ไว้คราวแล้ว คือชาวประชาชนก็จะคิดอีกแบบหนึ่ง จะต่างจากการเลือกตั้งทั่วไปสสทั่วไป
ใช่
ใช่ครับ ก็
ครับ
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเดี๋ยวคงรู้ผลแล้วล่ะเนาะเรื่องตั้งพิโลก
ครับ
ว่า
ก็เอาว่าเลือกตั้งที่พิษณุโลกสำหรับมุมมองพี่แขตอนนี้50-50นะฮะ
ใครจะ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
แต่ถ้าคนไปลงคะแนนเสียง เกิน70ก็น่าจะเป็นพรรคประชาชนแต่ถ้า50ลงมาก็จะเป็นพรรคเพื่อไทยแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นการขนทีมใหญ่ของทั้งสองฝั่งลงไปขับเคี่ยว กันโดยเฉพาะที่พิษณุโลกนะฮะ
แล้วพิษณุโลกเนี่ยวิสุทธิ์ทิ้งท้ายหนึ่งถ้าเพื่อไทยชนะที่พิษณุโลกเนี่ยจะมีผลต่อปทุมธานี
จะมีผลต่อการเมืองอ๋อ
ครับ
มีผลยังไงฮะนอกจากคึกเขิมกำลังใจดี
ใช่แล้วก็อาจจะมี กองทัพ ยกสุดท้ายอ่ะลงไปช่วยประมาณนี้
อ๋อทีมอยากลงไปช่วย
ใช่ครับใช่ครับอันเนี้ยมันมีผลแล้วก็อาจจะเป็นทางจิตวิทยาด้วย ในเชิงว่า
ครับ
ผู้สมัครในพื้นที่อาจจะเนี่ยเห็นไหม ของเราชนะเลยที่ โลกอะไรเงี้ยบอลนะก็อาจเป็นเชิงจิตวิทยาที่สุด ช่วงโค้งสุดท้ายของปทุมเหมือนกันมีส่วน
ครับ ครับ
ในเพราะว่าที่ ทั้งสองฝ่ายยังหาเสียงก็ธรรมดามาไม่มีอะไรที่คือเขาอะไรบ้าง ก็รอดูสัปดาห์สุดท้ายก่อนว่าใครจะลงมาช่วยอย่างคุณจันเนี่ยอย่างคุณเฉลิมไปไหมคุณวันจะไปเปล่าเนี่ยก็ต้องลุ้นดู
โอ้โหใช่น่าสนใจนะเพราะว่า ตอนนี้พี่แจ๊สจะทำให้คุณลูกวันอะไรคุณวันต้องลาจากตำแหน่งไหมคุณเฉลิมงอน
ใช่ใช่ครับใช่ครับจนก็ลงลุ้นดูว่าสัปดาห์สุดท้ายเนี่ย คุณวันกับคุณเฉลิมจะไปช่วยบิ๊กแจ๊สหรือเปล่า
โอ้อันนี้น่าสนใจผมก็ลืมไปใช่ก็ตอนนี้คุณเฉลิมไปเรานี่ร้อยขับนะเข้าไป
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
พี่อยากคิดว่าคุณเฉลิมจะไปไหม
ไปผมว่าไป
มันจะไปช่วยคุณแจ๊สใช่ไหม
ใช่ ผมสัปดาห์สุดท้ายนะผมสัปดาห์สุดท้าย
อ่า
ไปแน่ผมไปแน่ไปแน่
ก็ตอนนี้คุณวันก็ชัดเจนนะคือไปอยู่พลังประชารัฐ
ครับใช่ครับใช่
คุณเฉลิมก็ เรียกร้อยขับ
อย่าลืมนะ อีกคนนึงลุงบ้านป่าไงพี่สุด
บ้านป่าอาจารย์พี่แขกเป็นใครครับ
บ้านป่า ลุงบ้านป่าไงลุงบ้านป่า
อ๋อลุงบ้านป่าครับอ๋อหมายความว่าจะไปไหมเหรอ
ไม่ไปแต่อาจจะส่งกำลังใจไปช่วยคุณแจ็คก็ได้พี่สุด
อ๋อ
เพราะคู่แข่งคือเพื่อไทย
อ๋อแต่จริงๆแล้วลุงบ้านป่ากับพี่แจ๊คเขามีสัมพันธ์อะไร
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีใช่ไหมไม่มีใช่ไหม
นอกจากคุณวันเพราะคุณตอนนี้อยู่พลังประชารัฐแล้ว
อ๋อคุณวันนี้ก็เป็นกรรมการเห็นล่าสุดเป็นกรรมการฝั่งกทมนี่ใช่ไหมของพลังประชารัฐ
ใช่ครับใช่ใช่ คือโดยส่วนตัวนี่ไม่มีอะไรกันระหว่างบิ๊กแจ๊สกับทาง
กับลุงป้อม
เป็นนี้แต่ว่าคุณวัน นะครับคุณวัน ก็ลองจับตาดู
ตอนนี้ที่เหมือนกันนะสองลุงนะคุณลุงเหลิมกับ ลุงเหลิมกับลุงป้อมนะ
ใช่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 
คือสองลุงไม่ไปสภานะ นะอีกคนหนึ่ง
ใช่ก็
คุณลุงเหลิมเก่งงอนพรรคเพื่อไทยไม่ไปลุงป้อมลุงกรใครไม่ไปเลย
ก็เดี๋ยวจับตาดูผมว่า ลุงป้อมอาจจะเป็นตัวแปรหนึ่งของสนามปทุมก็ได้นะอยู่จับตาดู
ครับครับ
ครับครับครับ
น่าสนใจเอ๊ะเดี๋ยวนี้มีเวลาเอาหมดแล้วนิดหน่อยนิดหน่อย อาทิตย์ที่แล้วเราคุยกันเรื่อง คุณมนัญญาไทยเศรษฐ์ถอนตัวจากการลงไปชิงตำแหน่งเลยนะ อบจใช่ไหม
เดี๋ยว อุทัยธานี
อุทัยนะตกลงก็กลายเป็นลูกสาวเสียบแทนเนาะ
ไม่ก็ เอา
แต่
ไปคุณ
อบจคนของชาดาลงสมัคร
เอาเจ้าคนชาดาลงมาก็รัฐมนตรีก็คุณชาบิดาลูกสาว
อ่า
ครับ
โอ้ ตกลง
วันนี้ ก็
เขาคาใจเรื่องอะไรป่ะพี่น้องคู่เนี่ยตอนนี้ลงอบจตอนนี้
ไม่น่าจะจบละ
ไม่จะจบนะไม่จบนะ
น่าจบละผมว่าน่าจบละเพราะว่า
ครับ ครับ
คงเรื่องอาจริงบ้าง เรื่องคุณปนัญญากับคุณที่เป็นนายกอบจนะผมจำชื่อไม่ได้ละอาจมีก็
ครับ ครับ
แต่พอถึงสุดท้ายมายังไงครอบครัวคุยได้นะครับเพราะว่า
ครับครับ
เมื่อเสาร์อาทิตย์นี้คุณชาดากับคุณปัญญาก็พาลูกหลานไปเที่ยวทะเลกันอยู่
อ๋อโอเคโอเคได้ครับขอบพระคุณพี่แคนครับขอบคุณพี่แคนครับ
ไปกินฉลอง ครับ